นี่แก๊งสาวน้อย Star Guardian มาเร็วมาเร็วมาเร็ว รีคอกันสวยๆเอาเดินไปเดินมาทำไมเพื่อนรีคอ สวยใสน่ารักฟุ้งฟิ้ง
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะเลิก
นี่ผู้พิทักษ์เรา มากับแชมเปี้ยนตัวใหม่ Nilah และ skin Star Guardian สาวน้อยเวทมนต์ 2022 เกมนี้ เกมที่ 4 แล้วนะคะ ยังไงช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ตอนแรกที่เห็นวิดีโอเปิดตัวเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไม่ top lane ก็ mid lane นะ มีความเป็น assassin แบบพุ่งเข้าหา แต่ไปไปมามาเล่น AD เหมาะกว่านะ เพราะว่า passive ของ Nilah นะคะ เมื่อเพื่อน heal หรือว่าโล่อยู่ใกล้ๆ Nilah เนี่ยจะได้รับโบนัส heal โล่แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราลัด minion นะ เราก็จะได้ค่าประสบการณ์เต็มไม่หานะ support ที่เหมาะกับ Nilah ก็จะเป็น sup เลี้ยงอย่างเช่นลูลูเจนน่าโซลากะ นามิ ซึ่งมันดีมากเลยทำให้เวลไว แอสไม่มี skill หนี เฮ้ย ขอ passive หน่อย แปะแปะแปะ โอ้ นี่ โอ้ยว้ายตายคู่ อ่ะ พอตายแล้ว skill Q จะทำให้ตีไกลแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เป็น AOE ด้วย ลืมบอก Nilah เนี่ยจะเล่นคล้ายๆกับซามิล่าเลยอารมณ์ประมาณนั้น เขาไม่กลับ เขาไม่กลับ โอ้ย ไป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  เกาะมาเกาะมา สวย Double kill nice ทำนี้ครับทำดี ต่อไป skill W ช็อตเมื่อกี้เนี่ย เราพุ่งเข้าไปใช่ไหม แล้วเรากด skill W ศัตรูเขาก็ยิงแล้วมันก็dot dot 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 หมดเลย มันจะการ auto attack แล้วเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้ผลของ skill ด้วย แต่ว่าเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นนะ อ่ะ ไหนๆก็ skill W แล้วต่อไป skill E พุ่งไปข้างหน้าทำ damage ซึ่งพอเรากด E แล้วก็ Q ไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นการ cancel animation
ว้าว
เดี๋ยวมันก็หนี ไอตัวนี้มันยากอยู่ อุ้ย นี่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  แอสดีกว่าง่ายๆ สวยครับ แซฟาด ตายอนาถเลย เนี่ยมี control ward เต็มพร้อมมันต้องมา มันต้องมา นี่ไง Ultimate จะคล้ายๆกับไดนา ซึ่ง damage ส่วนเกินเนี่ยจะกลายเป็นโล่ด้วย มาจีมาจี แปะหน่อยแปะหน่อย เยี่ยม ผมเอง ขอบคุณครับ นี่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  ไซออนไซออนเป็นนายโอ้ไซออนตายละ ตามแล้วตามแล้ว จับยากอะ ถ้าแปะได้เข้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิครับดูดแล้ว นะครับรอซื้อวีมาตีมา อ่ะ ดูด นี่เขาไม่ตาม คนหิวอย่างนั้นเหรอ ตายซะ เชียนหลังลาย เนี่ยถ้าเป็นสับแทงเขาต้องล้านมินเนี่ยนไง เฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยโอ้ยผมไปผมไป ว้าว ตอนแรกนึกว่าเพื่อนไม่เข้า ลิซิน อุ้ย สวย นี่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  อุ้ย <laughs> ดังเพี้ย โอ้ยป้อมป้อม ยังไง สวยมาก แปด เฮ้ยสวยมากเลย กระโดดไปนู่นแล้ว เราจะจับเซรีได้ยังไง นี่นี่นี่มาตี ระวังระวัง ซีซีได้ไหม เอากำ อยู่ใครเนี่ยนี่นี่ นายซื้อ เพื่อนไปไหน โอ๊ย มันไม่ได้เพื่อนถอยเถอะเอาแย่ละ เฮ้ยตายตาย โอ้ยขี้ เราต้องเอาไปด้วย ไปแล้วครับไส้อ่อนตัวทำลายป้อม นี่คนนี้เขาไม่เน้นสู้ครับเน้นพังป้อมอย่างเดียว ตัวป่วนอย่าเพิ่งตายนะลีซิน นี่ละลายละลาย จงละลายหายไป อยากเอาเซรีอะ ผิวเหลือเกิน เฮ้ยกระโดดหนีแล้ว นั่นแอส ไปไหนน่ะ อ้าวโดนอย่างนี้เพียเพียเพีย มาตีมานี่มา เพียเพียเพีย ทันทันทัน อะไรอ่ะ อุ้ยเขาเดินมาแล้ว อุ้ย เก็บไม่หมด โอ้โหจีเอหลุด เสียดายอ่ะไปโดนไอ้นี่ก่อนสโล ได้ได้ ไม่ ชอบเล่นซ่อนแอบใช่ไหมอ่ะเรา ดอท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  <laughs> เป็นคอนเทนต์ตลกตลกไหวไหมอยากรู้ มาเลยครับ ผมล่อซื้อแล้วเนี่ย มาดิ เอา ตีโอ้เพื่อนแล้วมันทำไม ฟาด เลยตัวผิวเนี่ยเอาระวัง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  ไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับหนึ่งคนลีซินเก็บไปได้สวยงามแล้วก็ตายไป GGWP ค่ะ